โอ้โหไม้มงคลของน้าเล็กฮะ แก้วสารพัดนึก ก็ผ่านฝนผ่านหนาวมาแล้วฮะโอ้โหนี่ใบสวยงามมากๆเลย กำลังน่ารักเลยฮะ ดูลายกระดูกเขาสวยจริงๆฮะ ก็เป็นไม้มงคลที่ถือว่ามีความหมายดีฮะ เพราะชื่อว่าแก้วสารพัดนึก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กอีกหนึ่งต้นนะ ถือว่าเป็นต้นที่สวยงามมากๆเลยนะเป็นตระกูลของอะโลคาเซียนะ ที่ชื่อว่าแก้วสารพัดนึก ก็เป็นไม้ที่มีถิ่นฐานมาจากฝั่งของแอฟริกาฮะ ก็เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุนานหลายปี ช่วงของกระแสบอนดังๆเนี่ยโอ้โห คนก็ตามหากันเยอะนะแต่ว่า ถามว่าราคาตกไหม ตัวนี้มันราคาไม่ได้แรงและก็ราคาไม่ตกนะอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญคือเขาเนี่ย มีอายุทนทานนะ อยู่ได้ พ้นแล้งพ้นหนาวนะ อยู่ได้ตลอดแล้วก็มีความสวยงาม หลายคนเล่นบอนปรากฏว่า ช่วงนี้พักตัวเป็นไงฮะบอนเงียบเหงาเลย นะแล้วก็ราคา หายไปกับ กลีบเมฆ นี่แหละบางครั้งเราจะเล่นอะไรเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะฮะ สำหรับน้าเล็กก็คือ เล่นไม้ที่ไม่ต้องมีราคาแพงแล้วก็อยู่ทนทานกับเรา โอ้โหนี่มี รอยขี้หนอน แต่ว่าหนอนไม่กินเออ เดี๋ยว ต้องหาตัวมีป่ะ อ่า ไม่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้หนอนไม่กิน นี่ก็กำลังแตกหลอดมาเรื่อยๆนะใบนี่โอ้โหใบดกเลยฮะ คือไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตแต่กำลังงามเลยฮะใบกำลังสวยเนี่ย ชอบตรงนี้แหละ ใบเขียวเข้มโทนกระดูกลายสวย ก็เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะโดยการแยกหน่อ เขาก็จะมีไข่อยู่นะ น้าเล็กก็ยังไม่ได้แยกไข่ออกมาปลูก ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในนี้แหละ ถ้าเขาสมบูรณ์เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาเอง ไงฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้เลี้ยงง่ายไม้ฟอกอากาศนะสามารถที่จะเอาไป ปลูกตาม บ้านเรือนตาม โต๊ะทำงานหรืออะไรเนี่ยนะ ประดับได้สวยงาม เดี๋ยวนี้ตามร้านกาแฟนะ มีประดับกันสวยๆเยอะแยะเลยฮะ ดู ลายเขาโดดเด่นมากๆเลย ก็ถือว่าทนทานรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างก็อยู่ได้ดีนะ นี่แหละสไตล์ของน้าเล็กต้องอย่างนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ